Conversations with God and Uncommon Dialogue Book three สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่มสาม อี พี เจ็ดสิบเอ็ด บทที่ ยี่สิบ หน้า สี่ร้อยสิบห้า ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ความใส่ใจก่อให้เกิดการสื่อสาร เธอพลาดตรงที่แยกสองสิ่งนี้ออกจากกัน เธอพยายามให้มันแยกแตกต่างให้ได้ แบบเดียวกับที่เธอเฝ้าแยกมนุษย์กับพระเจ้าจากกัน แต่ฉันจะบอกเธอว่ามันไม่ได้แยกจากกัน อืม โอเคครับ ท่านเล่าอะไรทิ้งท้ายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นแล้วค่อยจบได้ไหมครับ พวกนั้นสวมใส่อะไร สื่อสารกันยังไง และโปรดอย่าบอกว่ามันเป็นแค่ความอยากรู้อยากเห็นเรื่อยเปื่อย ผมคิดว่ามันอาจมีอะไรบางอย่างที่เราเรียนรู้ได้นะครับ ก็ได้ สั้นๆนะ ในวัฒนธรรมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง ผู้คนไม่เห็นความจำเป็นต้องสวมใส่เครื่องนุ่งห่ม เว้นแต่ตอนที่ต้องปกปิดร่างกายเพื่อปกป้องตัวเองจากธาตุหรือสภาวะบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ หรือในเวลาที่ต้องประดับสัญลักษณ์บางอย่างเพื่อบ่งบอกสถานะหรือเกียรติยศ สวสไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องนุ่งห่มทั้งในเวลาที่ไม่จำเป็น แล้วก็ไม่เข้าใจแนวคิดเรื่องความน่าละอายหรือความเรียบร้อย ทั้งยังไม่เข้าใจแนวคิดของการห่มคลุมร่างกายเพื่อให้ดูสวยขึ้นน่ารักขึ้น สำหรับสวสแล้วไม่มีอะไรจะสวยกว่าร่างกายที่เปล่าเปลือย ฉะนั้นแนวคิดเรื่องการสวมใส่บางสิ่งทับลงไปเพื่อให้เจริญตาหรือมีเสน่ห์จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ได้อย่างสิ้นเชิง ที่เข้าใจไม่ได้พอกัน ก็เป็นเรื่องแนวคิดการใช้ชีวิต การใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในกล่องซึ่งเรียกว่าอาคารและบ้านเรือน สวส ใช้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ และอยู่ในกล่องเฉพาะเวลาที่สภาพแวดล้อมไม่เป็นใจ ซึ่งแทบไม่เคยเกิดขึ้น เนื่องจากอารยธรรมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จะสามารถสร้าง ควบคุม และดูแลสิ่งแวดล้อม สวสยังเข้าใจว่าพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งแวดล้อม ว่าพวกเขาไม่เพียงใช้พื้นที่ร่วมกับสิ่งแวดล้อม แต่ยังมีความสัมพันธ์ที่พึ่งพิงอิงแอบกัน สวสไม่มีทางเข้าใจว่า ทำไมเธอถึงก่อความเสียหายหรือทำลายสิ่งซึ่งค้ำจุนเธออยู่ ฉะนั้นจึงสรุปเป็นอื่นไม่ได้นอกจากว่า เธอไม่เข้าใจว่าสิ่งแวดล้อมคือสิ่งค้ำจุนชีวิตเธอ ว่าพวกเธอคือสิ่งมีชีวิตที่มีทักษะในการสังเกตต่ำมาก ส่วนเรื่องการสื่อสาร สวสจะใช้ด้านหนึ่งของตัวเองที่เรียกว่าความรู้สึก เป็นการสื่อสารขั้นแรก สวสจะรับรู้ความรู้สึกของตัวเองและของคนอื่น ไม่มีใครพยายามปิดบังความรู้สึก เพราะรู้ว่านั่นคือการทำลายตัวเอง ฉะนั้น จึงเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ได้ที่จะซ่อนเร้นความรู้สึก แล้วก็พร่ำบ่นว่าไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกตน ความรู้สึกคือภาษาของวิญญาณ ซึ่งสวสก็เข้าใจดี จุดมุ่งหมายของการสื่อสารในสังคมสวสคือ รู้ความจริงของกันและกัน ฉะนั้น สวส จะไม่มีวันและไม่สามารถเข้าใจแนวคิดของมนุษย์เรื่องการโกหก สวสไม่ได้บอกความจริง แต่สวส คือตัวความจริงเอง ทั้งเนื้อทั้งตัวของเขามาจากสิ่งที่เป็นเช่นนั้น และ สิ่งที่ได้ผล ทั้งนี้ สวสได้เรียนรู้มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยอดีตกาลอันไกลโพ้นจนจำไม่ได้ ในยุคที่ยังสื่อสารผ่านเสียงจากลำคออยู่ ว่าการพูดปดไม่ส่งผลดี ทว่าเธอยังไม่เรียนรู้เรื่องนี้ในสังคมของเธอ บนดาวเคราะห์ของเธอเกือบทั้งสังคมตั้งอยู่บนฐานของการปิดบัง เธอหลายคนเชื่อว่าการปกปิดซึ่งกัน ไม่เปิดเผยซึ่งกัน จะทำให้ชีวิตเป็นไปด้วยดี การปิดบังจึงกลายเป็นแนวประพฤติทางสังคม แนวทางจริยธรรม และเป็นหลักเกณฑ์ลับๆของพวกเธอ นี่ไม่ได้เป็นจริงกับเธอทุกคน วัฒนธรรมโบราณและชนพื้นเมือง ไม่ได้ใช้ชีวิตตามแนวทางนี้ และอีกหลายคนในสังคมปัจจุบันของเธอ ก็ปฏิเสธที่จะมีพฤติกรรมทำนองนี้ ทว่ารัฐบาลของพวกเธอขับเคลื่อนด้วยแนวปฏิบัตินี้ โลกธุรกิจก็นำมาใช้ ความสัมพันธ์มากมายของเธอสะท้อนวิถีนี้ การโกหก ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ได้รับการยอมรับจากคนมากมาย จนผู้คนโกหกเกี่ยวกับการโกหกของตัวเอง ฉะนั้นเธอจึงพัฒนาหลักเกณฑ์ลับๆเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ลับๆขึ้น แบบเดียวกับที่พระราชาไม่ใส่เสื้อผ้า ขยายความหมายของพระราชาไม่ใส่เสื้อผ้าจากผู้แปลนะคะ พระราชาไม่ใส่เสื้อผ้า The Emperor's New Clothes นิทานสอนใจของนักประพันธ์ชาวเดนมาร์ก ฮันคริสเตียนแอนเดอร์สัน เป็นเรื่องของพระราชาผู้ทรงโปรดการแต่งองค์ด้วยเสื้อผ้าสวยๆใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้สนใจเรื่องการทหาร การบ้านการเมือง การละคร หรือสิ่งอื่นใดเลย หมกมุ่นอยู่เรื่องเดียวคือ ต้องมีฉลองพระองค์ชุดใหม่ที่ดูดีอยู่เสมอ เปลี่ยนชุดบ่อยจนในที่สุด ไม่รู้จะไปหาชุดที่ไหนมาใส่ได้อีก จึงติดประกาศว่า ใครที่สามารถประดิษฐ์ฉลองพระองค์ชุดใหม่ของพระราชาได้สวยงามโดนใจ จะมีรางวัลให้อย่างงาม จากนั้นก็มีนักต้มตุ๋นสองคน ปลอมตัวเป็นช่างทอผ้ามาเข้าเฝ้า พร้อมข้อเสนอว่า มีเนื้อผ้าพิเศษที่นอกจากจะงามสุดยอดแล้ว ยังมีคุณสมบัติพิเศษคือ คนที่ไม่คู่ควรกับตำแหน่งและคนโง่เขลาจะมองไม่เห็นผ้าชนิดนี้ พอถึงวันที่ทั้งสองหลอกพระราชาว่าจะนำชุดที่ตัดเสร็จแล้วมาให้สวมใส่ เมื่อมาถึงก็ทำทีนำฉลองพระองค์ที่ว่างเปล่านั้นมาให้พระราชาสวมใส่ แล้วก็ชมว่าสวยงามต่างๆนานา ซึ่งเอาเข้าจริง ก็ไม่มีใครมองเห็นฉลองพระองค์นี้เลยสักคน แต่เหล่าขุนนางและเสนาบดีต่างเกรงว่า ถ้าบอกออกไปว่าตนมองไม่เห็นก็หมายความว่า ตนไม่คู่ควรกับตำแหน่งและเป็นคนโง่ จึงกล่าวเยินยอความงามกันยกใหญ่ พระราชาเองก็พลอยเคลิ้มไปด้วย นักต้มตุ๋นทั้งสองจึงบอกให้พระราชาถอดฉลองพระองค์ที่กำลังสวมอยู่ออก เพื่อสวมใส่ชุดใหม่ที่พวกตนนำมาแทน หลังจากทำทีหลอกสวมใส่ว่าสวมใส่ให้แล้ว พระองค์ก็เสด็จออกไปนอกพระราชวัง ประชาชนทั้งหลายต่างกลัวว่าตนจะเป็นคนโง่จึงแซ่ซ้องในความงามของฉลองพระองค์นั้นไปตลอดทาง จนเมื่อมีเด็กคนหนึ่งพูดขึ้นว่า พระราชาแก้ผ้า คนต่อๆมาก็เลยเริ่มพูดออกมาเหมือนกัน ด้วยความขบขันว่า พระราชาแก้ผ้า พระองค์ถึงเริ่มรู้ตัวและก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ฝืนเสด็จให้จบขบวน กลับมาที่เนื้อหานะคะ ใครๆก็รู้หมด แต่ไม่มีใครพูด เธอถึงขั้นแซงว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เธอโกหกตัวเอง ท่านพูดประเด็นนี้มาก่อนแล้วครับ ฉันพูดประเด็นสำคัญซ้ำๆในการพูดคุยนี้ เป็นประเด็นหลักซึ่งเธอต้องเข้าใจ ถ้าเธอจะเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้ได้อย่างที่เธอบอกว่าอยากเปลี่ยน ฉันจะบอกเธออีกครั้งว่า ความต่างระหว่างวัฒนธรรมมนุษย์กับวัฒนธรรมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงก็คือ สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงจะ หนึ่ง สังเกตอย่างถ้วนถี่ สอง สื่อสารอย่างซื่อตรง พวกเขาเห็นสิ่งที่ได้ผล แล้วก็บอกว่าอะไรเป็นอะไร นี่คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่ลึกซึ้งที่จะพัฒนาชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้มหาศาล แต่นี่ไม่ใช่คำถามเรื่องศีลธรรม ไม่มีบัญญัติทางศีลธรรมในสังคมของสวส นั่นก็เป็นแนวคิดที่ชวนงง พอๆกับการโกหก มันเป็นแค่เรื่องว่าอะไรที่ได้ผลและอะไรที่เกิดประโยชน์ สวส ไม่มีระบบศีลธรรมหรอครับ ไม่มีในแบบที่เธอเข้าใจ แนวคิดที่บอกว่าคนบางกลุ่มสร้างชุดค่านิยมที่กำหนดให้สวสต้องปฏิบัติตามจะละเมิดความเข้าใจเรื่องสิ่งที่ได้ผล ซึ่งบอกว่าแต่ละคนคือผู้ชี้ขาดสุดท้ายว่าอะไรคือพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับตน การพูดคุยนี้จะวนอยู่รอบสิ่งที่ได้ผลสำหรับสังคมของสวส อะไรที่ใช้การได้และเกิดประโยชน์กับทั้งหมด ไม่ได้อิงกับสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าถูกหรือผิด แต่นั่นไม่เหมือนกันหรอกครับ เราไม่ได้เรียกสิ่งที่ได้ผลว่าถูกและเรียกสิ่งที่ไม่ได้ผลว่าผิดหรอครับ เธอได้ผูกความรู้สึกผิดและความน่าละอายเข้าไปกับป้ายพวกนั้น ซึ่งเป็นเรื่องแปลกสำหรับสวส แล้วเธอก็แปะป้ายหลายสิ่งหลายอย่างว่าผิด ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ผล แต่เพียงเพราะเธอจินตนาการว่ามันไม่เหมาะสม ซึ่งบางทีก็ไม่ใช่ในสายตาเธอเองด้วยซ้ำ แต่เป็นในสายพระเนตรของพระเจ้า เธอได้สร้างนิยามเทียมๆของสิ่งที่ได้ผลและไม่ได้ผล เป็นนิยามซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เป็นจริงๆเลยสักนิด อย่างเช่น การแสดงความรู้สึกออกมาอย่างซื่อตรง มักถูกมองจากสังคมมนุษย์ว่าผิด ซึ่งเป็นข้อสรุปที่ไม่มีวันเกิดขึ้นกับสวส เพราะการรับรู้ความรู้สึกอย่างถูกต้อง จะส่งเสริมชีวิตไม่ว่าในชุมชนหรือกลุ่มชนใด ฉะนั้น สวส จะไม่ซ่อนความรู้สึก หรือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องถูกต้องทางสังคมที่จะทำอย่างนั้น มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าในกรณีใดๆ เพราะสวส จะรับอารมณ์ความรู้สึก การสั่นสะเทือนจริงๆ จากสิ่งมีชีวิตอื่น ซึ่งทำให้ความรู้สึกของคนอื่นๆ เป็นที่ชัดเจน แบบเดียวกับที่บางทีเธอสัมผัสบรรยากาศเวลาเดินเข้าไปในห้อง สวส สามารถสัมผัสสิ่งที่ สวส อีกคนกำลังคิดและมีประสบการณ์อยู่ได้ มีการเปล่งเสียงจริงๆที่เธอเรียกว่าถ้อยคำน้อยมาก การสื่อสารแบบโทรจิตนี้เกิดขึ้นระหว่างสิ่งมีชีวิตขั้นสูงด้วยกันทั้งหมด จริงๆแล้วอาจพูดได้ว่า ระดับวิวัฒนาการของสายพันธุ์หรือของความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกของสายพันธุ์เดียวกันวัดได้จากว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นต้องใช้ถ้อยคำในการสื่อความรู้สึกความปรารถนาหรือข้อมูลมากน้อยเพียงใด และก่อนที่เธอจะถามขึ้นมา ฉันตอบก่อนเลยว่า ใช่ มนุษย์สามารถพัฒนาความสามารถเดียวกันนี้ บางคนก็พัฒนาขึ้นมาแล้วจริงๆ แล้วเมื่อหลายพันปีก่อนนี่ ถือเป็นเรื่องปกติมาก แต่หลังจากนั้น เธอได้ถดถอยลงสู่การใช้วิธีเปล่งเสียงแบบดั้งเดิม เสียงรบกวน เพื่อสื่อสาร ทว่าเธอหลายคนกำลังกลับสู่รูปแบบการสื่อสารที่กระจ่างขึ้น ถูกต้องขึ้น และสง่างามขึ้น นี่ยิ่งเป็นจริงระหว่างคู่รัก ซึ่งช่วยขับเน้นความจริงสำคัญคือ ความใส่ใจก่อให้เกิดการสื่อสาร ที่ใดที่ความรักลึกซึ้ง ถ้อยคำแทบไม่จำเป็น ด้านกลับของความจริงนี้ ก็เป็นความจริงเช่นกันคือ ยิ่งเธอต้องใช้ถ้อยคำสื่อสารถึงกัน เธอยิ่งไม่มีเวลาใส่ใจกันและกัน เพราะความใส่ใจก่อให้เกิดการสื่อสาร ที่สุดแล้ว การสื่อสารที่แท้ทุกชนิดเป็นเรื่องของความจริง และที่สุดแล้ว ความจริงแท้ประการเดียว คือ รัก นั่นคือเหตุผลว่า ทำไมเมื่อรักปรากฏกาย การสื่อสารจึงปรากฏตาม และเมื่อการสื่อสารติดขัด นั่นคือสัญญาณว่า รักไม่ได้อยู่ตรงนั้นอย่างเต็มเปี่ยม งดงามนะครับ ต้องบอกว่าสื่อสารได้งดงามเลยครับ ขอบคุณนะ ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ็ก มีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจคุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มีอินมี กับพี่เอ็กมีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ